สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงเล่มต่อนะครับโดยหนังสือที่ผมจะเอามาพูดถึงในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้ครับผม Red Sister กระสุนเดือดเล่มที่3นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ย บ้านเราก็ออกมาแล้วทั้งหมด3เล่มนะครับผมนะอย่างที่เห็นนะครับผมส่วนทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย ก็ออกมาทั้งหมดแล้ว4เล่มจบนะครับผมนะก็พูดง่ายๆเลยคือเล่มถัดไปก็คือจบแล้วครับผมนะสำหรับบ้านเรา ก่อนที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเล่มที่3นะครับผมเรามาดูตัวของ รูปเล่มโดยรวมก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวเล่มที่3นี้ ก็สำหรับตัวเล่มเนี่ยก็จะใช้สีม่วงเป็นหลักนะครับผมนะสำหรับเล่มนี้นะก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วก็อีกเล่มที่2เนี่ยก็จะออกไปทางแบบสีชมพูหน่อยๆนะครับผมนะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีแบบสีเฉพาะเรียกว่าอะไรอะนะครับผมแต่ว่าพอมาครั้งนี้เนี่ยเป็นสีม่วงนะครับ และตรงหน้าปกนะครับผมก็จะมีตัวละคร2ตัวนะครับผมนั่นคือตัวของมาเรียกับแชนนอนนะครับผมนะนี่คือคู่เด่นประจำเล่มนี้เลยนะครับผมนะกำลังนั่งอยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาดูตัวของด้านหลังนะครับผมนะสำหรับด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะก็จะมีตัวของในเรื่องย่อของเล่มที่3นะครับผมนะแล้วก็จะมีรูปตัวของอาวุธด้วยนะครับผมนะอาวุธนี้ก็จะเป็นตัวของแชนนอนนั่นเองนะครับผมนะเป็นอาวุธที่แชนนอนใช้ ที่มาดูตัวของปกในนะครับผม ตัวของปกในด้านหน้าทางนี้นะครับผมนะก็จะเป็นตัวของการ์ตูน4ช่องนะครับผมนะที่จะ เป็นตัวของเนื้อหาของมาเรียกับโดโรธีนะครับผมนะส่วนทางด้านหลังนะครับผมนะก็จะมีการ์ตูน4ช่องอีกเช่นเคยนะผมนะก็ยังเป็นคู่เดิมอยู่นะผมนะไม่เปลี่ยน นะมันเป็นเหมือนเนื้อหาต่อกันนะครับ โอเคทีนี้เราก็มาดูตัวของข้างในกันบ้างนะครับผมพอเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นปกสีดำสนิทนะครับผมนะพร้อมกับชื่อเรื่องแล้วก็มีหมายเลข3อยู่นะผมนะผมบอกว่าเนี่ยคือเล่มที่3นะครับผม พอเปิดเข้ามาอีกนะครับผมนะก็จะมีแนะนำตัวละครหลักทั้ง3ตัวนะผมก็จะมีตัวของมาเรียเนาะโดโรธีแชนนอนนะครับผมนะ3คนนะฮะ แล้วก็จะมีสารบัญบอกจำนวนตอนนะครับผมแล้วก็จะมีให้อ่านทั้งหมด1 2 3 4 5 6นะผมมีทั้งหมด6ตอนให้ได้อ่านกันนะครับสำหรับเล่มนี้ก็ให้สรุปเลยนะครับผมนะคุณภาพตัวเล่มโดยรวมอะไรต่างๆก็คือ ไม่ต่างจากเล่ม1กับเล่ม2นะครับผมนะเอาง่ายคือยังอยู่ในมาตรฐานเดิมอยู่นะครับผมนะขายราคาเดิมด้วยนะผมไม่มีการปรับขึ้นหรือว่าปรับลงนะครับผมนะสำหรับตัวของเล่มที่3นี้ก็ทีนี้เราก็มาพูดคุยหลังอ่านกันซะหน่อยนะครับว่าตัวผมนั้นเนี่ยมีความรู้สึกยังไงนะครับผมนะเกี่ยวกับตัวของเล่มที่3ของเรื่องนี้นะครับผมถ้าให้พูดกันตามตรงนะผมนะตอนนี้นี่คือเล่มที่3นี่คือผมชอบมากที่สุดแล้วนะผมนะเมื่อเทียบกับเล่ม1กับเล่ม2นะครับ ที่ผมชอบอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวของเล่มที่3นี้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเล่าตัวเรื่องอะไรมากมายแล้วนะครับผมนะเพราะว่ามัน ในเล่มที่1กับเล่มที่2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่าไปเยอะแล้วถามว่าตัวของเล่มที่3นั้นเนี่ยมันยังมีเล่าไหมมันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เล่าเยอะเท่ากับ2เล่มก่อนหน้านี้นะครับเน้นไปพวกที่แบบพวกความสัมพันธ์ของพวกตัวละครต่างๆในเรื่องนะครับผมอย่างในเล่มนี้มันค่อนข้างชูโรงตัวของมาเรียกับแชนนอนนะครับผมนะคู่นี้นี่คือ เจอครั้งแรกที่ไม่ค่อยถูกกันนะครับผมแต่พอมาครั้งนี้เนี่ยแต่ว่ายังไม่ถูกกันไหมก็เหมือนเดิมอะแต่ว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยก็แบบ ดูมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมนะแล้วก็มีความแบบเข้าขามากขึ้นด้วยเอาง่ายก็คือ ฉากต่อสู้ของทั้งคู่ก็คือสู้ไปด้วยแข่งกันไปด้วยด่ากันไปด้วยอ่ะfeel จะเป็นประมาณเนี้ยสำหรับผมในเล่มที่3นี้นะครับผมนะอ่านแค่คู่นี้ก็คือก็สนุกแล้วและในเล่มนี้นะผมก็ได้มีการเพิ่มคู่ตัวของเรซิเตอร์คู่ใหม่เข้ามาอีกคู่หนึ่งนะผมนั่นคือตัวของเฮเลนกับมิเรนดานะครับผมนะคู่นี้นี่คือ ปูเนื้อหามาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าตัวเรื่องเนี่ยเล่าว่าพวกเธอนั้นเนี่ยเป็นระดับสูงกันนะครับผมนะพวกแบบระดับสูงของเรซิเตอร์นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแตกต่างจากตัวของคู่มาเรียกับแชนนอนนะครับนะคู่นี้นี่คือเขาจะมาทางแบบ ช่วยกันสู้ แล้วก็จีบระหว่างสู้กันไปด้วยอ่ะคือแบบสู้กันเสร็จปุ๊บก็มีแบบคุยหยอกกันเล่นกันมีจีบกันบ้างอะไรพวกนี้นะผมนะคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าแบบเป็นคู่รักกันอ่ะใจผมก็แอบอยากจะเห็นเนื้อหาของคู่นี้เพิ่มเติมนะครับผมนะแต่ว่า ไม่น่าจะพอแล้วนะผมเพราะว่าเล่มต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวของพวกลายเส้นกันบ้างนะครับผมรู้สึกว่า พวกฉากต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยมันดูง่ายขึ้นเว้ยสำหรับเล่มนี้เนี่ยคือก่อนหน้าเนี่ยเล่ม1กับเล่ม2อะผมเคยพูดไปในวิดีโอรีวิวนะครับว่าแบบ เวลาฉากต่อสู้มันต่อสู้กันทีไรเนี่ยผมดูฉากไม่ค่อยออกไปมันวาดแบบวาดกลืนกันเต็มไปหมดเลยมีเส้นอะไรเต็มกันไปหมดไม่รู้นะครับผมแต่พอมาในเล่มที่3นี่เนี่ยเขาว่าทำให้มันดูแบบ มันดูคลีนขึ้นอะพอมันแบบมันไม่มีขีดขีดเส้นๆเยอะใช่ไหมมันเลยทำให้เราแยกแบบพวกฉากพวกตัวละครอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมนะผมนะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าพวกฉากต่อสู้เนี่ยเราก็แบบดูง่ายขึ้นเลย ก็ พูดสรุปเลยนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยังรักษามาตรฐานความสนุกของมันเอาไว้ได้นะผมนะพวกเรื่องของแบบฉากต่อสู้ที่เน้นความเท่ที่มาพร้อมกับพวกแบบพวกฉากสวิตอะไรต่างๆนะครับผมแต่สิ่งที่มันดี ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะผมนั่นคือตัวของลายเส้นนะครับผมนะพอมันทำแบบลายเส้นอย่างนี้ที่แบบว่ามีขีดขีดเขียนน้อยลงเนี่ยทำให้เรานั้นอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะโดยรวม overall เนี่ยตอนนี้นี่คือผมค่อนข้างที่จะชอบเล่มนี้มากที่สุดแล้วนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะก็ต้องมารอดูกันว่าเล่มที่4เนี่ยจะเป็นยังไงนะผมนะก็ไม่แน่นะผมอาจจะเปลี่ยนใจไปชอบเล่มที่4มากกว่าก็ได้นะครับผมนะสำหรับตัวของเล่มสุดท้ายเนี่ยหากท่านผู้ชมที่ได้อ่านเรื่องนี้แล้วนะครับผมนะรู้สึกอะไรยังไงเกี่ยวกับเล่มที่3นี้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับผมลองเปลี่ยนวิธีทำใหม่นะครับผมนะซึ่งทุกทีเนี่ยผมจะถ่ายแล้วก็พูดใส่กล้องใช่ไหมครับผมนะทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบ real time ไปหมดเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมลองแบบแยกเสียงดูครับผมนะแยกเสียงกับวิดีโอที่ถ่ายนะแยกกันนะครับผมแล้วค่อยเอามาใส่รวมกันอีกทีนึงนะผมนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะ work มากน้อยแค่ไหนเนาะอันนี้ผมเพิ่งแต่แบบว่าลองทำเป็นครั้งแรกนะครับผมนะถ้าหากว่ามันแบบโอเคนะผมอาจจะเปลี่ยนวิธีมาถ่ายแบบนี้แทนนะครับผมวิดีโอตัวนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม มาที่ว่าแน่เดี๋ยวต้องแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับ